เมื่อเสื้อผ้าที่เราใส่กำลังสะท้อนว่าเรากำลังเกลียดตัวเอง เคยรู้สึกไหมคะว่าทำไมเราถึงจะต้องแต่งตัวแบบนี้ด้วย มันเป็นสิ่งที่เราชอบจริง ๆ หรือเป็นสิ่งที่เราถูกโปรแกรมมาให้ใส่ และนี่คือ Fashion Shadow Work ค่ะ Shadow Work เนี่ยคือการสำรวจด้านมืดของจิตใจ ส่วน Fashion Shadow Work เนี่ยคือการใช้เสื้อผ้านะคะมาเป็นเครื่องมือในการสะท้อนตัวตนที่เราปกปิดเอาไว้ เช่น เลือกใส่เสื้อผ้าแบบโคร่งๆเลยเพื่อต้องการซ่อนรูป มันก็คือการซ่อนตัวตนของตัวเอง ใส่แต่สีดำที่ไม่ได้แปลว่าชอบด้วยนะ อาจจะหมายถึงว่าเราเนี่ยต้องการจะปกป้องตัวเองจากโลกภายนอก หรือเป็นคนที่เลือกใส่เสื้อผ้าเฉพาะสไตล์ที่คนอื่นชอบ มันกลายเป็นว่าเราใส่เสื้อผ้าเนี่ยเพราะอยากเป็นที่ยอมรับไม่ได้ชอบตัวเองจริง ๆ บางคนก็ใส่เสื้อผ้าเก่าๆขาดๆซ้ำๆนะคะ มันแสดงถึงคุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆ Fashion Shadow Work เนี่ยไม่ได้บอกให้คุณเนี่ยเปลี่ยนสไตล์นะคะ แต่มันเป็นการตั้งคำถามว่าเราเนี่ยแต่งตัวแบบนี้ไปเพื่ออะไร เมื่อเรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับความคิดภายในนะคะ ความมั่นใจและพลังงานของคุณเนี่ยก็จะเปลี่ยนไป จากนี้ไปนะคะ ลองสังเกตดูว่าเสื้อผ้าที่เราเลือกใส่เนี่ยมันสะท้อนอะไรในตัวเรา